กมขุดเหมืองครับ เกมขุดเหมือง craft ดาบแล้วเอาไปขายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนทุกคนเล่น map นี้นะครับ The Forge นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ หรือแต่จะมาเล่นเกมนี้นะครับและเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะแจกโค้ดนะครับโค้ดในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นครับแนะนำว่าให้รีบใส่ก่อนที่มันจะหมดอายุนะครับตอนนี้ผมได้ยินเสียงเกม ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า เอาชัวร์ไว้ก่อนปิด <laughs> ขอปิดไว้ก่อนนะครับ เสียงเพลงเดี๋ยวเอาเสียงที่ผมใส่เข้าไปใหม่ฟังเกาแล้วกัน นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปสอนเล่นก่อนจะไปดูวิธีการเล่นนะครับ ใส่โค้ดก่อนนะครับ เดี๋ยวหมดอายุนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ bew pakorn shop นะครับผมมีครบจบทุกอย่างในเกม Roblox นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับ build a zoo ก็จะมีสัตว์มีไข่นะครับโกการเล่นก็จะมีเป็นสัตว์นะครับก็จะมีเกมอื่นให้คุณได้เลือกใช้อีกนะครับด้วยนะครับ bew pakorn shop ครับและอันนี้นะครับคือเมาส์ของผมเลยนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมนี้นะครับใช้สุ่มสัตว์นะครับไม่รู้ว่า ทุกคนมีเมาส์ดีใช้หรือยังนะแต่ถ้ายังไม่มีนะครับผมขอแนะนำตัวนี้นะครับผมเป็น Logitech นะครับ Lightspeed นะครับผมราคาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ครับผม นะครับตอนนี้นะครับถ้าทุกคนใส่โค้ดหมดเลยนะครับผมจะได้ reroll นะครับอยู่ที่ 19 เม็ดเลยนะโค้ดแรกนะครับ 100K เนี่ยครับนี่ผมใส่ไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ 40K Light นะครับนี่ 40K Light ต่อด้วย 20K Light ครับนี่เลย และต่อไปครับเหมือนกันครับแต่เปลี่ยนจาก 20 นะครับเป็น 15 ครับ อ่ะ เอามี 10 ด้วย เอามี 5 ด้วยครับผมนึกว่ามีแค่ 15เนี่ยครับแล้วก็ 5K Light ครับ เนี่ยก็จะมีเป็น 5 10 15 20 และ 40 นะครับผมนี่ นะครับเริ่มเกมมาเนี่ยก็ใส่โค้ดกันเลยนะครับ แล้วลูกศรเนี่ยมันจะชี้มาทางนี้นะนี่เดินตามมาไปเลยครับ ตามเขาไปเลยครับก็คือเขาจะให้ไปสุ่มเผ่านะครับสุ่มเลยครับเริ่มมาก็สุ่มเลยเนาะตรงนี้นะครับคุณสามารถรีรหัสนะครับเพื่อหาเผ่าที่ตัวเองชอบก่อนได้ และค่อยเริ่มเล่นก็ได้นะครับผมเผ่าที่ผมแนะนำนะครับก็จะแนะนำเป็นสีเหลืองขึ้นไปนะครับถ้าให้ดีเนี่ยแนะนำเป็นดราก้อนบอลขึ้นไปจะดีมากนะครับและ Angel กับ Demon ก็คือจะดีที่สุดนะครับก็นี่ครับได้ reroll มา 19นะครับเดี๋ยวผมสุ่มเลยละกันนะครับถ้าได้ประมาณสีเหลืองผมก็โอเคแล้วสุ่มเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บกอบลินทางด้านซ้ายนะครับผมก็จะเขียนนะครับว่าไอ้กอบลินเนี่ยไอ้เผ่าที่ผมได้มาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างอันนี้นะครับกอบลินก็ลบเลือดผมเนี่ย15%และลบขนาดลง 15%นะครับแต่จะเพิ่มการวิ่งเร็วนะครับ 15%และเพิ่มการโจมตีนะครับ 10%นะครับแล้วก็ราคาถูกลงนะครับเมื่อคุณไปซื้อของ 12%นะครับก็ใช้อันนี้ในการซื้อของได้เนาะราคาของก็จะถูกลง เริ่มแรกแนะนำให้เป็นเผ่าที่แบบมันตีแรงครับขุดเร็วๆนะครับอันนี้ก็ ถือว่ากากนะครับไปต่อเลย Undead ครับผมก็จะเป็นกระดูกแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไปต่อ Dwarf นี่นะครับก็เป็นเผ่าคนแคระนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพิ่ม damage การขุด 15% นะครับและเพิ่ม 5%นะครับที่เราจะได้แร่ดียิ่งขึ้น ก็ถือว่าใช้ได้เนาะแล้วก็มีโอกาส 20%นะครับในการขุดแร่จะได้ damage เพิ่มอีก 50%นะครับใช้ได้ครับ แต่ผมเพิ่งเริ่มเนาะผมอยากได้อะไรที่มันแบบดีๆกว่านี้ที่ไม่ใช่ human นะที่ไม่ใช่ human อ่ะโอเคครับได้ Minotaur มา จริงๆผมอยากได้ดราก้อนบอลขึ้นไปเนาะอันนี้ทำอะไรครับบวกเลือด 20% นะครับลด speed การเดิน 10% แล้วก็เพิ่ม stamina เอ้ยไม่ใช่เพิ่มลด stamina ลง 10% นะเพิ่มขนาดตัว 10% แล้วก็เพิ่มความกว้างและความลึกของตัวเราเนี่ย 20% นะครับความสามารถคืออะไรเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% นะครับจะได้ความเร็วและ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยดีอ่ะ ไปต่อเดี๋ยว <laughs> ไปต่อดีกว่าครับได้มาเป็นซอมบี้ครับ <laughs> ก็จริงๆก็ไม่อยากได้หรอกเนาะแต่ว่า reroll ผมมันหมดแล้วจะมีวิธีการสอนเล่นครับเขาจะบอกว่าเราควรทำอะไรในตอนแรกนะครับเราสามารถทำตามเขาได้เลยนะครับกดตัว T ครับแล้วก็ equipment นะครับเริ่มมาเนี่ยไปสุ่มเผ่านะครับจะได้ pickaxe อันนี้มานะครับ กดใช้ได้เลย นี่ครับกดใช้แล้วก็เดินตามที่มันบอกเลยครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น quest ขึ้นมาเนาะแนะนำว่าให้รีบทำ quest นะครับไปถึงเลเวล10แล้วก็ไปโลก2นะครับพอพ้นจากโลกนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการเล่นของจริงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็จะสอนเราเล่นแบบเต็มพิกัดเลยให้เราเล่นเกมนี้เป็น นะครับก็เนี่ยเริ่มจากการขุดแร่ครับเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะชี้นะครับว่าเราขุดแร่อันไหน นะครับแล้วก็ขุดตามที่มันบอกเลยครับ6รอบถ้าเริ่มมานะแล้วทุกคนได้เผ่าดีเนี่ยก็การขุดแร่อาจจะง่ายกว่านี้นะแต่ของผมเนี่ยเผ่ามันเป็นแบบเผ่าเกลือนะครับมันก็เลยไม่ได้มี damage บวกปั๊บขุดอะไรนะครับก็เลยอาจจะช้าหน่อยนี่ครับเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับผมภารกิจใหม่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับต่อไปนะสิ่งที่เขาให้เราทำเนี่ยก็คือจะให้ไปอัพอาวุธนะไปหลอมอาวุธนะครับก็ทำตามที่บอกได้เลยนะครับมันจะมีลูกศรพาไปนะป่านจะกับตรงนู้นเลยลืมบอกไปนะเกมนี้ก็สามารถกด shift วิ่งนะครับกด control นะสามารถล็อกจอได้และกดตัว Q นะครับสามารถ dash ได้จะมี stamina ขึ้นตรงนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับกดตัว E ครับเนี่ยครับอันนี้นะครับคือแร่ที่เราได้มานะครับผม ก็กดใส่แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ3อัน นะครับแล้วกดตรงนี้เลยนะครับหลอมรวมครับ แต่นั้นนะครับเขาจะให้เราเล่นมินิเกมนะนี่จะมีเวลาแบบนี้นะครับ ก็เล่นเลยครับนี่กดขึ้นกดลงแบบนี้ เล่นตามไปก่อน เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะให้เรากดนะครับแบบเกม Fisch เลยนะครับ คลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายนะก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าปล่อยก็จะลงมาข้างล่างแบบนี้เลยเหมือนเกม Fisch เลยครับ เดี๋ยวผมทำก่อน ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับก็กดรัวๆนะครับมันจะตีแบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะถ้าเราเล่นเหมือนโอสุนะครับถ้าใครเคยเล่นโอสุนะ เนี่ยครับกดลงไปครับแบบนี้ปึ๊บไม่ยากครับไม่ยากอ้าวเนี่ยผมได้กู้แล้ว <laughs> ไม่ยากแต่พลาดไปแล้วเอาเนี่ยได้เกรด พลาดครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วครับก็จะได้อาวุธมาแบบนี้นะครับยิ่งเรากดได้ดีเนี่ยก็ดาบจะยิ่งโหดขึ้นนะ นี่เป็นดาบเริ่มต้นนะครับก็ไม่ต้องคิดเลยมากครับเล่นครั้งแรกเอาดาบไหนได้ก็เอาดาบนั้นแหละ นะครับกด accept มานะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับจริงๆเนี่ยทางซ้ายจะเห็นไหมเขาจะให้เราทำอาวุธ2เล่มนะครับก็ทำไปอีกแหละทำตามที่มันบอกไป นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับเราขุดมา6อันใช่ไหมก็ใช้เล่มหนึ่งเนี่ย3ก้อนนะครับก็จะได้2เล่มพอดีเดี๋ยวผมขอเล่นก่อน ตอนนี้นะครับผมได้ดาบมา2เล่มแล้วนะครับเหมือนเดิมครับทำตามที่มันบอกเลยกดตัว T ครับ แล้วก็นี่ครับกดใส่ดาบครับดูว่าดาบไหนเนี่ยแรงนะครับใส่ดาบนั้นเลยนะครับ สำหรับผมครับดาบนี้ครับดาบนี้โหด ทาง quest นะครับผมมันก็ขึ้นให้เราเนี่ยไปขายอาวุธเนาะเรา craft อาวุธมานะครับแล้วก็ไปขายนะครับนี่คือวิธีการหาเงินที่ดีที่สุดนะครับหรือเจ้าหินไปขายเลยเหมือนจะขายได้นะแต่ว่าราคาจะไม่คุ้มนะครับ นี่ครับกดเลยครับ ก็กด yes นะครับมันจะให้เราเลือกนะครับอาวุธไหนที่เราต้องการขายนะครับผมก็จะขายอันนี้เลยนะครับ damage มันเบาเนาะก็กดขายเลย นะครับเราก็จะได้เงินมาครับพอเราได้เงินมานะครับมันจะให้เราไปซื้อ pickaxe ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ไปซื้อเลยครับตามที่มันบอกเลย นี่ครับกดซื้อเลยครับ ก็ pickaxe นี้นะครับการขุดก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่ ครับซื้อมาแล้วมันก็จะใส่ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ pickaxe หินเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ก็เอาไปขายได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจ นี่ครับขายได้ครับถ้าไม่ได้ใช้ก็ขายไปเลยครับ นี่ครับได้เท่าไหร่ครับ 0.75 เก็บไว้ดีกว่า <laughs> เก็บไว้ดีกว่าครับถ้ามันราคาแค่นี้ต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับ quest ก็คือ kill ซอมบี้นะครับแล้วก็หาแร่นะครับ10อย่างนะครับ10ชิ้นสิโอเคครับ ก็เดี๋ยวหาซอมบี้นะครับ ซอมบี้แนะนำว่าให้ตีตัวเลือดที่มันแบบน้อยๆก่อนนะแบบเลเวล1อะไรเงี้ย ถ้าไปตัวโหดเลยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะครับนี่ครับ ซอมบี้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เวลอะไรเวล3เวลเยอะนะไปหาเวล1ดีกว่าครับ ตีง่ายกว่าเนี่ยผมเจอแล้วครับซอมบี้เลเวล1แต่ มันอยู่2ตัว มันอยู่2ตัว โอเคเดินนี่ครับเวล1ครับ เราสู้ตัวเวล1นะพอมันจะตีมานะกดตัว F นะครับแบบนี้ เนี่ยจะเป็นการบล็อกครับเราจะไม่เสียเลือดครับ รอครับกด F ครับ ไหมง่ายๆไม่ยากครับเล่นไม่ยาก จริงๆเล่นไม่ยากนะผมมันจะตีมากด F จะทำให้ดูใหม่นะ ขึ้นมา ไม่ขึ้นว่ะไม่เป็นไร ตีครับพอมันตีมากด F ครับ ปุ๊บบล็อกเอ้าไม่ทันเอาใหม่ ตีมาบล็อกครับตีต่อครับ ครับมาตีมาเราบล็อกครับบล็อกครับ ตีครับเดี๋ยวผมขอไปขุดแร่ก่อนนะครับ10ชิ้นโอเคบางทีนะครับเราขุดหินเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ drop แร่2อย่างเลยนะพร้อมกันนะครับก็น่าจะได้2ปะได้อันเดียวครับ โอเคครับ เสร็จ quest แล้วนะครับก็ได้ EXP ได้เงินมาเนาะตอนนี้ผมก็เลเวล5แล้วนะครับเขาให้ตามลูกศรไปนะครับไป craft อาวุธนะครับรอบนี้ไปแล้วก็ไปหลอมอาวุธกันดีกว่าวิธีการหลอมอาวุธนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะทั้งหลอมอาวุธแล้วก็หลอมชุดเกราะนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับกดตัว E ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น armor ตรงนี้นะครับเป็นชุดเกราะนะครับตอนแรกจะเป็นอาวุธตรงนี้ใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนนะครับรอบนี้เป็นชุดเกราะครับแล้วก็เลือกแร่เลยครับผมก็จะใช้เป็นอย่างละอันเลยที่ใส่ silver ด้วยได้ไหมเอา copper ออกครับใส่ silver ไปด้วยแล้วก็ forge เลยครับ แบบนี้ แล้วก็เล่นมินิเกมแบบเดิมครับเรียบร้อยครับผมจุ่มน้ำแล้วก็จะได้มาเป็นชุดเกราะของเรานะครับ เป็นจะเป็นหมวกนะ light helmet นะครับโอเคต้อง craft กี่รอบ2รอบปะ2รอบโอเคเหมือนกันอ่ะเรียบร้อยครับเสร็จแล้วอันที่2ของผมเสร็จภารกิจเรียบร้อยครับผมภารกิจใหม่ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะนี่ เป็นหมวกอันเดิมเลยครับแต่เหมือนราคาจะดีกว่าเมื่อกี้นะ ก็กดตัว T ครับแล้วก็ มาที่ตรงนี้ครับ ก็ดูครับว่าไหนมันดีกว่ากันนะ มันก็พอๆเลยอ่ะผมก็ใส่อันนี้แล้วกันนี่ครับกดใส่ไปเลยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเคสต่อไปนะผมเขาให้เราซื้อ iron pickaxe ครับผมฆ่าซอมบี้3ตัวแล้วก็หลอมของ3อย่างแล้วก็หาแร่35อย่าง นะครับอ่ะเดี๋ยว ซื้อตามที่มันบอกครับ ต้องเดี๋ยวซื้อ อ่ะเรียบร้อยครับได้มาแล้ว iron pickaxe นะครับไหนดูซิมันดีขึ้นไหม iron pickaxe นี่ครับ damage 10นะครับก็แรงกว่าไออันที่ผมมีอ่ะที่ผมมีใช้7อันนี้ได้10ถ้าทุกคนอยากเล่นแบบข้ามๆนะครับก็เริ่มมานะอย่าลืมนะครับเนี่ยครับ จะมีแบบนี้นะผมเป็น question mark เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถรับ quest ได้นะพยายามรับ quest เยอะๆเวลกับเงินเราจะได้เยอะๆนะครับ อันนี้ผมก็รับ quest เลยละกันเดี๋ยวค่อยทำภารกิจหลักอันนี้มันให้เราหากีตาร์นะครับ ภารกิจนี้ไหนๆก็รับมาแล้วนะครับกีตาร์หาไม่ยากนะครับ ก็เข้าถ้ำมาแบบนี้เลยจากนั้นนะครับให้หันไปทางซ้ายครับ แล้วซ้ายอีกรอบ อ่ะซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกรอบครับ เนี่ยถึงแล้ว ง่ายปะถึงแล้วครับเนี่ยกีตาร์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดมาเลยครับ แล้วก็เอากีตาร์เนี่ยไปให้เขานะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้ เลเวล แล้วก็ได้เงินมานะครับโอเคเดี๋ยวไปส่งก่อนนี่ครับผมมาคุยกับตัวเดิมนะครับมาคุยกับบาสนะ นี่ครับเอากีตาร์ไปนี่ครับก็จะได้ของได้เวลอะไรมาแบบนี้เลยนะครับได้กุญแจมาด้วยนะนี่ครับเวลขึ้นจาก5มาเป็น7เร็วเวลขึ้นเร็วมากเลยนะครับแล้วก็มันยังมีครับไอ้ตัวที่มันสามารถรับ quest ได้แบบนี้นะก็ทุกคนอาจจะต้องลองเดินหานิดนึงนี่ครับพอดีผมเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถรับ quest ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดรับ quest ไป Give me the quest เนี่ยได้ quest มานะ Bring the cat นะครับบนนี้มีอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน นี่ครับมี quest รับเหมือนกันนะครับกดรับ quest ไป I want to change my race ไม่ ผมไม่ต้องการเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนไม่ได้อันนี้มันมี quest ขึ้นอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันรับได้ป่ะนะเดี๋ยวผมลองก่อน What are the race เผ่าคืออะไร Talk soon เหมือนยังจะรับ quest ไม่ได้นะตรงนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมกลับไปทำ quest ก่อนละกันนะไอ้ quest หลักตรงนี้เนี่ย kill ซอมบี้นะครับแล้วก็หาแร่35 ก้อนแล้วก็ผสมของ3อย่างนะครับนี่ครับเดินเข้ามาในถ้ำก็อย่าลืมกดรับ quest ทิ้งไว้นะครับเวลกับเงินเราจะได้เพิ่มขึ้นเร็วๆนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับสามารถทำพร้อมกันได้นะ ตรงนี้ นะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการหลอมอาวุธครบแล้วนะครับ3อย่างแล้วก็ได้ ดาบอะไรมาไม่รู้ดาบคาตานะมั้งเนี่ยไม่รู้แหละแต่ที่รู้คือโคตรเท่เลยอ่ะ ผมใช้เลยตีเท่าไหร่ครับ 71 อันนี้ผมตีอยู่เท่าไหร่อ่ะ 3.66 โอเค อันนี้ดีกว่าครับ ใส่เลย ดีกว่าจริงป่ะ อันนี้ 0.35 attack speed อันนี้ตี 0.6 โอ้ เหมือนจะตีนานกว่านะครับ เชดแต่เท่อะเท่มากครับ ต่อไป quest ต่อไปมันก็ให้เราเดินมาตรงนี้เนาะ มาหาเซนเซโมโลนะครับ ก็จะได้พวก material ได้อะไรมาพวกนี้นะครับ ที่เราเอาไว้ enhance นั่นแหละ เนี่ยเขาจะพาเราไป enhance ดาบนะครับอุ้ยแต่ดาบเท่ว่ะทุกคนดูดิ <laughs> โคตรเฟี้ยว เอามาเดี๋ยวเรามา enhance กันดีกว่า enhancer นะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละมา enhance นะครับ ตอนนี้ผมมีแร่แล้วนะครับ ผมมีแร่เรียบร้อยแล้ว นี่นะผมได้แร่มาจากการตีมอนแล้วก็จากการทำภารกิจเมื่อกี้นะครับ กดได้เลยนะครับ ใช้ 16 บาทนะครับ กดอีกครับ ใช้อีกครับ 74 บาทเลยเหรอ อ่ะ มันถ้าเรากด 3 รอบนะครับ ได้อะไรมาครับ ได้ ward patch กับ miner shard มา อ๋อ เป็นของ rune maker นะครับ ก็คือถ้าเราตีตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้ rune มาเอามาใส่ตรงนี้ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ดู yes เนี่ยครับ ก็เอาอันนี้แหละมา ใส่เป็น flame spark นะครับ ที่เราได้มา นี่ครับ ก็ใช้ 166 นะครับ นี่ครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้ดาบแล้วก็เหมือนจะติดไฟแล้วปะเย้โอ้ยโคตรเท่ชัดเลยครับ ทันจิโร่ครับ ดาบแดงครับอันนี้ ชัดเจนเลย อ่ะ มา แล้วก็ให้คุยกับเซนเซโมโรต่อนะครับทำ quest นะครับ ตามที่มันบอกเลยครับ จนกว่าจะไปโลก2นะครับ แล้วค่อยทำอย่างอื่นนะเนี่ยครับมันให้เราทำอะไรอีกอะเอาให้เดินไปข้างบนนู้นนะครับ เหมือนจะจบแล้วนะครับกับวิธีการเล่นสำหรับ beginner นะครับ หรือ tutorial เนาะ พอขึ้นไปคุยกับ wizard นะครับ มันก็จะให้ประตูมานะครับ แล้วก็ฟาร์มไว้ถึง 10นะครับ แค่นี้ครับ วิธีการเล่นก็จบแล้วสำหรับวิธีการสอนเล่นเนาะจุดประสงค์นะครับ ขอย้ำอีกทีนึงก็คือ pickaxe ขุดหิน เอาหินเนี่ยมา craft ดาบกับ craft ชุดเกราะนะครับ แล้วก็เอาดาบกับชุดเกราะเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงิน และเอาเงินเนี่ยมาซื้อ pickaxe ที่ดีกว่า ดาบที่ดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะได้ประตูไปโลก2ปะใช่ไหมนี่ครับได้ประตูไปโลก2แล้วนะครับ แต่ว่าโลก2เนี่ยวิธีการไปเนี่ยต้องเวล10นะ ซึ่งผมยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ผมเลเวล8เองนะครับนี่ต้องเป็นเลเวล10นะ ผมยังไปไม่ได้เนาะแล้วก็ต้องเสร็จ quest ด้วยนะ ถ้าไม่เสร็จ quest เนี่ยก็จะไม่สามารถไปได้นะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีพวก quest อะไรให้ทำเนาะก็ไปทำ quest นะครับแป๊บเดียวครับเราก็จะขึ้นเลเวล10แล้วก็ไปโลก2ได้นะครับที่ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับใครที่งงตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกเม้นต์เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงมีการสรุปอัปเดตอีกทีหนึ่งในครั้งหน้านะคลิปนี้ก็มาสอนเล่นสำหรับเบื้องต้นก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้